สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวบลูทูธตัวนี้นะครับผม V 5.0 ครับ เรามาดูใช้งานในกล่องครับมันจะมีตัวแจ็คอันนี้มาให้ครับ เป็น AUX แล้วก็เป็น USB นี่ไม่ต้องจูนคลื่นอะไรนะครับถ้าในรถทุกคนมี USB ก็เสียบเข้าไปแล้วก็เสียบตรงนี้เข้าที่ AUX แค่นี้ครับผมแล้วก็ปิดโหมดวิทยุไปมันจะขึ้นโหมด AUX มา ทีนี้เราก็มาที่โทรศัพท์มือถือของเราได้เลยครับ ไปที่ตั้งค่า บลูทูธ ค้นหา เนี่ยมันขึ้นนี่ต่อแล้วมันขึ้นใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้ลองเปิดเพลงจากโทรศัพท์ดู เราลองเล่นเสียงดู นะครับ อันนี้มันไม่ต้องจูนคลื่นอะไรนะครับต่อบลูทูธเข้าหากันตัวนี้ครับมาใหม่ เดี๋ยวราคาจะบอกนะครับ จูนง่ายใช้ง่ายครับเสียบที่ช่องเสียบ AUX เราไม่ต้องเสียบสายแบบเกะกะเหมือนเดิมตัวนี้ก็ใช้ไฟจากตัวนี้เลี้ยงมา ถ้าทุกคนไม่มีช่อง USB ก็เสียบตรงนี้ได้ที่เต้าเสียบไอ้โทรศัพท์ของเราที่มันมีบุหรี่ครับ เสียบกันได้ ฟังเพลงได้จากโทรศัพท์มือถือ สินค้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวทำคลิปส่งให้ดูกัน ง่ายๆครับต่อง่าย